ก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญพวกนี้เป็นเนื้อเงินเนาะแล้วก็บางท่านนะครับก็คิดว่าเหรียญพวกนี้นะครับก็ผ่านกาลเวลามานานราคามันก็จะพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทเอ่อเหรียญหนึ่งบาทนะครับสองรัชกาลที่ห้าธรรมดาเนี่ยนะครับราคาช่วงนี้นะครับแบบไม่มีรอสอนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าซื้อเกิน ห้าร้อย ในสภาพแบบแบบนี้นะครับ อย่าซื้อนะครับ เพราะว่าราคายังไม่ถึงนะ อีกหน่อยต้องรอวงการกระเตื้องขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ราคาถึงจะเกิน ห้าร้อย ไปนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้นะครับไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ เหรียญนี้ราคา ประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ เหรียญนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นรศหนึ่งสองศูนย์ครับ อ่าเหรียญนี้เป็นรศหนึ่งสองศูนย์นะครับ ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเหรียญหนึ่งรศหนึ่งสองศูนย์ราคาจะทะลุเนี่ยคือสภาพแย่กว่านี้ก็ต้องทะลุหมื่นนะครับ จะมาราคาห้าร้อยบาทเนี่ยไม่ได้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับที่เราจะดูต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมว่าเวลาที่ดูรศหนึ่งสองศูนย์เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะโดนหลอกนะครับ เพราะว่านี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับรศหนึ่งสองศูนย์เนี่ยมันจะคล้ายกันมากกับรศหนึ่งสองหนึ่งเล็กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง อ่า อ่านี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ารศหนึ่งสองศูนย์เนี่ยนะครับกลมเลยครับ กลมแล้วก็เลขศูนย์จะยกขึ้นไปนิดนึงนะครับ จะกลมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรศหนึ่งสองหนึ่งเล็กเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันจะดูเป็นเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่ามันมันสึกหรอไปนะครับ แล้วก็จะดูเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งรศหนึ่งสองหนึ่งเล็กเนี่ยศูนย์ มันจะดูคล้ายเลขศูนย์แต่ว่าเป็นเลขศูนย์แนวนอนนะครับเนี่ยนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ อย่าสลับกันนะครับหนึ่งสองหนึ่งเล็กนี่ราคาไม่แพงนะครับ ยังไม่แพงมากแต่ว่าก็ก็สูงกว่าราคาทั่วไป แต่ว่าก็ไม่แพงมากนะครับ แต่แพงสุดคือหนึ่งสองศูนย์นะครับ สาเหตุที่รศหนึ่งสองศูนย์แพงที่สุดก็อย่างที่บอกไปนะครับเนี่ย ผลิตแค่ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ สภาพ อี เอฟ แบบ เนี่ยแบบเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญนี้อาจจะต่ำกว่า อี เอฟ หน่อยนึงนะครับ ดีไม่ดีไปติด วี เอฟ ด้วยซ้ำนะครับ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะติด อี เอฟ ก็ได้นะครับ อี เอฟ ต่ำๆนะครับ สภาพ อี เอฟ คือ Extra Fine นะครับ Extra Fine เนี่ยก็ราคาอยู่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่ง ราคาประเมินจะสูงกว่าราคาจริงอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็ต้องต้องหักลบออกไปสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสภาพ ยู เอ็น ซี ซึ่งผมไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้นะครับ อาจจะมีอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมไม่เคยเจอนะครับ ราคาประมาณ แสนห้าถึงสองแสน นะครับ ตีว่าแสนหนึ่งอ่ะได้อยู่นะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี เนี่ยแสนหนึ่งซื้อได้อยู่นะครับรศหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาดูที่เหรียญอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เอาตารางเอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ ก็มาดูเหรียญจริงกันอีกนิดนึงนะครับ มีวิธีดูเหรียญแท้เหรียญปลอมด้วยนะ อ่าเหรียญแท้นะครับ อย่างที่บอกไปเลขศูนย์ต้องกลมอย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแสงนิดนึง เลขศูนย์ต้องกลมแบบนี้นะครับ จะมาเป็นกลมแบบเลขหนึ่งแบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับ กลมต้องปิดนะครับ ศูนย์ต้องปิดสนิทนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับที่ดูเหรียญนะครับ ก็คือให้ดูทางด้านพระบรมรูปตรงนี้นะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงเส้นพระเกศาตรงเนี้ยนะครับ จะต้องเป็นเส้นๆขีดๆเลยนะครับ จะมาแบบไม่มีลายไม่ได้นะครับ เนี่ย จะต้องเป็นเส้นๆขีดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ เห็นเป็นเส้นๆไหมครับ อืม ต้องเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นเส้นแบบนี้เนี่ยปลอมนะครับ ต้องเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ดูได้ก็คือตรงหนวดนะครับ หนวดจะต้องมีเป็นเหมือนเขี้ยวนะครับ หนวดจะต้องมีเป็นเหมือนเขี้ยวนี่เห็นไหมครับ เป็นเหมือนเขี้ยวลงมาหนึ่ง หนึ่งเขี้ยวนั่นน่ะ นั่นคือเส้นเส้นหนวดนะครับที่ลงมา ซึ่งด้านเนี้ยนะครับ พระบรมรูปเนี่ยที่เป็นแบบหนวดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เส้นพระเกศาเป็นเป็นเส้นเส้นแบบนี้นะครับ มีในเฉพาะด้านหัวนะครับของรศหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นนะครับรศอื่นจะไม่ใช่บล็อกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ จุดที่ดูรศหนึ่งสองศูนย์แท้นะครับนะถ้าเจอสามจุดแบบนี้ก็ซื้อจ่ายเงินได้เลยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ปิดนะครับหนึ่งสองศูนย์จริงๆ ไม่ใช่หนึ่งสองหนึ่งเล็ก อันที่สองนะครับก็คือเส้นพระเกศาตรงนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นเส้นๆนะครับนะเหมือนเส้นขนมจีนอะไรแบบนี้เลยนะครับ แล้วอันที่สามก็คือหนวดของท่านนะครับอ่าจะต้องเป็นเหมือนเป็นเขี้ยวๆแบบนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็มาฝากท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเจอหนึ่งสองศูนย์เมื่อไหร่อย่าขายราคาห้าร้อยหรือพันหนึ่งเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันมีมูลค่าถึงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหรียญนี้นะครับเนาะ อันนี้ผมซื้อมาเป็นเหรียญที่ห้าแล้ว ผมเก็บไว้ห้าเหรียญแล้วนะครับ อนาคตก็อาจจะซื้อเพิ่มอีก ถ้ามีเงินนะครับ ก็อาจจะเก็บไว้อีก เพราะว่ามันเป็นพศ มันเป็นรศที่หายากนะครับ แล้วก็อนาคตก็ต่อให้สภาพเนี้ยก็ราคามันก็จะไม่ตกหรอกครับ มันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละเนาะ โอเค ถ้างั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ